สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็เป็นพร้อมยิงรางไม้นะครับฝังทองเหลืองมีอยู่12กระบอกนะครับ แล้วก็มีชุดรางอลูมิเนียม อยู่ประมาณ8ชุดนะครับ เมื่อวานก็ส่งไปประมาณ15ชุดนะครับชุดรางอลูมิเนียมวันนี้ส่งตามไปอีก8ชุดนะครับ นี่เป็นพร้อมยิงนะครับรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับชุดนี้ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นพร้อมยิงไม้ประดู่ รางไม้ฝังทองเหลืองจะอยู่ที่ 3,500 นะครับ ไม้กระพี้เขาควายก็จะอยู่ 4,200 นะครับถ้าเป็นทรงลูกซองหรือมือสอด ถ้ายกยิงไม้ประดู่จะอยู่ที่ 2,800 ไม้กระพี้ชิงชันจะอยู่ที่ 3,200 นะครับ นี่นะครับ นี่กระบอกแรกนะครับ เป็นพายุงนะครับ กระบอกที่2ที่3เป็นประดู่นะครับ ดำๆเป็นไม้มะลิดนะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ชุดนี้ก็เป็นปีกโรลเลอร์นะครับยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ราคาที่ผมแจ้งตะกี้ก็ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงแล้วนะครับแล้วก็แถมลูกดอกให้อีก3ลูกนะครับเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ นี่กระบอกนี้เป็นของน้าเสิร์ชหนุ่มชาวดอยนะครับ ส่งให้พี่เขารีวิวนะครับ เป็นชิงชันทั้งลำเลยนะครับกระบอกนี้ นี่ก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ สองกระบอกหลังนี้เป็นประดู่นะครับ นั่นก็เป็นชุดรางนะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับชุดรางปีกค้างคาว 1,500 ชุดรางปีกโรลเลอร์ 1,800 นะครับ สองกระบอกนี้ เป็นเจ้าเดียวกันนะครับลูกค้าเอาปีกแกะลายนะครับ ให้ดูนะครับ ปีก55นะครับแกะลายนะครับ รูเฉียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าให้เก็บปลายทางนะครับสองกระบอกนี้เจ้าเดียวกันนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับเบอร์โทร095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line @929WGRRM นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับเพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับช่างวิษณุนะครับ อุปกรณ์ ปืนยิงปลานะครับมีทุกอย่างครับใน Lazada ก็มีนะครับ Shopee ก็มีนะครับผมลงขายอยู่นะครับ จะสั่งมาทางไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวก ยกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นพร้อมยิงนะครับ ถ้าเป็นรางไม้คิวก็ประมาณ 20 ถึง 30 วันนะครับ รางไม้งานจะช้ามากนะครับ แต่ถ้าเป็นรางอลูมิเนียม ประมาณ 5 วัน ประมาณ 7 ถึง 10 วันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ งานผมการสั่งจองจะไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมโทรแจ้งนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ความยาวของรางระยะชักปีกต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คให้นะครับ นี่นะครับ จัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ